ทรงเสด็จสู่แคว้นแดนสวรรค์ กลับเคียงคู่องค์ราชันพิสมัย เหล่าทวยราษฎร์น้อมส่งองค์จอมใจ สู่สวรรคาลัยทิพพิมาน น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ น้ำพระทัยหนุนประชาไทยสุดไพศาล ศิลปะวัฒนธรรมไทยใจสราญ ศิลปาชีพสืบสานศิลปะไทย ขอพระองค์ทรงคู่อยู่สวรรค์ ขอพระพันปีปกทุกรัชสมัย ขอสถิตปกป้องพ้องชาวไทย ทะสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า คณะซิสเตอร์ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียน เจ้าหน้าที่ สมาคมนักเรียนเก่า และสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาพี่ๆน้องๆชาวเรยีนาทุกคน
สวัสดีค่ะ
ไปพบกับบรรยากาศการเตรียม
งานกีฬา
งานกีฬาสี พี่ชื่อพี่ริมปิงนะคะ
พี่ชื่อพี่เพียงพินนะคะ พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการพาชมบรรยากาศการเตรียมกีฬาสีค่ะ
น้องๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ ขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่ออีมนะคะ เป็นประธานบ้านสีฟ้าค่ะ
นะแล้วสีฟ้าในปีนี้เนี่ยมาในธีมอะไรแล้วก็หัวข้ออะไรคะ
สีฟ้าปีนี้นะคะ มาในธีมอลาดินค่ะ ในหัวข้อสื่อและเทคโนโลยีค่ะ
อ่าเป็นเจ้าหญิงอีกแล้วนะคะเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมคะ
ใช่ ก็ขอฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะ ว่าขอให้ความร่วมมือกับพี่ๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นพี่มสามมสี่แล้วก็มห้าค่ะ
งั้นขอสามคำให้กับสีฟ้าหน่อยค่ะ
สีฟ้าในปีนี้นะคะ คือไม่มีอ่อมค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ ขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อไอติมค่ะหรือว่าพี่ไอติมก็ได้ค่ะ
อ่าพี่ไอติมทำหน้าที่อะไรในงานกีฬาสีคะ
เป็นประธานบ้านสีแดงค่ะ
อ่าแล้วสีแดงในปีนี้เนี่ยมาในธีมอะไรแล้วก็หัวข้ออะไรคะ
สีแดงในปีนี้นะคะ มาในธีม Red Queen ราชินีแดงค่ะ มาในหัวข้อ สันติภาพ สิทธิเสรีภาพ แล้วก็ความเท่าเทียมค่ะ
โอ้โห เป็นเจ้าหญิงนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ไอติมอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมคะ
อยากบอกน้องๆว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยเต็มที่กับหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ทำให้ออกมาสุดยอดมากที่สุดค่ะ แล้วเราจะเอาแชมป์ไปด้วยกันค่ะ
อืม งั้นขอสามคำให้กับสีแดงหน่อยค่ะ
มันเลิศเกินค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนีน่าค่ะ เป็นประธานสีเหลืองค่ะ
แล้วปีนี้สีเหลืองมาในธีมแล้วก็หัวข้ออะไรคะ
เอ่อมาในธีม Beauty and the Beast ค่ะ หัวข้อเป็นสุขภาพกายและใจค่ะ
อืม แล้วมีอะไรอยากจะฝากบอกน้องๆก่อนถึงวันกีฬาสีไหมคะ
เอ่ออยากให้น้องๆเนี่ยมาเข้าสีกันนะคะ แล้วก็ขอให้ช่วยกันร้องเพลงค่ะ
สุดท้ายนะคะ ขอสามคำให้กับน้องๆสีเหลืองหน่อยค่ะ
สามคำสามคำใช่ไหมคะ ที่หนึ่งแน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรแล้วก็มีหน้าที่อะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ่อนค่ะ ทำหน้าที่เป็นประธานสีเขียวปีนี้ค่ะ
แล้วปีนี้สีเขียวมาในธีมและหัวข้ออะไรคะ
ค่ะปีนี้นะคะ พวกเรามาในธีมสยามสี่ทิศ หัวข้อปลูกโลกปลูกใจ ร่วมสร้างอนาคตใหม่ที่ยั่งยืนค่ะ
พี่อ่อนมีอะไรอยากจะบอกน้องๆก่อนถึงวันกีฬาสีไหมคะ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกๆฝ่ายทุกๆคนเลยนะคะว่าสู้ๆนะคะทำให้เต็มที่ซ้อมให้เต็มที่เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้รางวัลค่ะ เพราะแน่นอนนะคะว่ารางวัลนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ของพวกพี่แต่เป็นของทุกๆคนในสีนั่นเองค่ะ
ค่ะสุดท้ายขอสามคำให้สีเขียวหน่อยค่ะ
เลิศมากแม่ บ๊ายบาย
พี่ขอสามคำให้กับสีอื่นหน่อยได้ไหม
เลิศเลยแม่ สู้ๆนะ
G Ender
มาดิครับ
ร้องเพลงดัง
เพลงเป้งมาก
แดงสู้สู้เหลือง
Fighting What do you feel about the incoming R C Sports Day?
I'm very happy when people cheer me.
Every color has been practicing and I can't wait to see the results.
I'm really excited and I feel like it's going to be really fun. I'm really looking forward to see what's everyone going to be preparing for us all.
อ่ะสุดท้ายนี้นะคะ พี่ก็อยากจะบอกกับน้องๆทุกคนว่า ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะ และไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไง ก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็ร่วมยินดีให้กับผู้ที่ชนะด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้รับก็คือความสนุกสนาน และการทำงานร่วมกันเป็นทีม ที่จะเป็น skill ที่ติดตัวเราไปจนตอนเราทำงานเลยค่ะ
แล้วเจอกันวันกีฬาสี